กับแกล้มเราวันนี้ หอยหลอดผัดฉ่า หอยหลอดที่เราจะเอามาใช้ผัดฉ่าในวันนี้นะเพื่อนก็คือจะเป็นหอยหลอดนำเข้าจากประเทศปากีสถานเอ่อ เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะอาจจะเคยได้ลองกินแล้วล่ะไอตัวหอยหลอดจากปากีสถานเนี่ยเพราะว่า มันน่าจะอยู่ในร้านอาหารหลายๆร้านเลยล่ะเนื่องจากแบบหอยหลอดในบ้านเราอ่ะปริมาณมันไม่เพียงพอเพื่อนๆมันมันน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นของทะเลหลายๆอย่างในบ้านเราอ่ะมันจะเป็นของนำเข้ามาเยอะเยอะมากแล้วก็จะเป็นของแช่แข็งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าหอยหลอดนำเข้าจากประเทศปากีสถานเนี่ยมันเป็นแบบไหนปะลองไปดูกัน นี่หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมาเป็นกล่องแบบนี้เลยให้ดูรูป อึ๊บ มันก็จะมีหลากหลายแบรนด์เลยนะอันนี้มันเป็นแค่แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะแต่ว่าที่เวลานำเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีหลายๆแบรนด์ไม่ใช่แค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะนี่ก็จะเป็นหอยหลอด นี่สเปคของสินค้าเนี่ยเวลามันมาเนี่ยหอยหลอดเนี่ยเขาจะเรียกกันเป็นความยาวนะคือแปดถึงสิบ สิบ สิบสอง สิบสองเซนอันนี้คืออะไรอันนี้คือความยาวของขนาดตัวนะเพื่อนก็คือแปดถึงสิบคือความยาวของตัวหอยมันจะยาวแปดถึงสิบเซนต่อตัวและเนี่ยให้ดู Product of ปากีสถาน นะลองเปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหน นี่ ปึ๊บ จะมาเป็นกล่องนี้กล่องหนึ่งโล อันนี้เป็นไซส์แปดสิบนี่จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย อ่ะ นี่ก็จะมาเป็นแบบอย่างนี้ กล่องนี้คือกล่องหนึ่งกิโลกรัม ราคาเนี่ยราคาเนี่ยถ้าเป็นราคาส่งหรือราคาขายเนี่ยมันก็จะอยู่เฉลี่ยณตอนนี้นะช่วงที่เราอัดคลิปเนี่ยอยู่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าบาทต่อกิโลป่ะแล้วเราจะเอาหอยหลอดพวกเนี้ยไปทำผัดฉ่ากัน
เนี่ยหอยหลอดหนึ่งกิโลมันเยอะไปเราว่าเอาไปทำหอยหลอดผัดฉ่าเนี่ยสักแค่ ครึ่งกิโลก็น่าจะพอละ
นี่ หอยหลอดที่เราเอามาแช่ไว้มันก็เริ่มอ่อนละมันแช่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเราจะลองแกะให้ ทุกคนดูนี่ ว่า จะเป็นตัวนี้นี่เราลอกเปลือกออกมา ฟึบก็จะเป็นตัวตืดๆประมาณนี้สเต็ปแรกเนี่ยก็คือที่เราจะทำหอยหลอดเนี่ยเราจะต้องมาเอาตัวขี้มันออกเพราะขี้มันจะคาวแล้วพอเราไปผัดอ่ะมันจะติดคาวมันก็จะไม่อร่อยนี่ ขี้มันคือตรงไหนนี่ตรงนี้ เห็นปะ เพื่อนเห็นปะ นี่ตรงดำๆตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวคาวมันเราต้องมาเอามันออกก็วิธีแบบง่ายสุดสำหรับการแกะของเราก็คือเนี่ย เรารวบมาอย่างนี้เลยปึ๊บ อย่างนี้ รวบมาไว้อย่างนี้เลย ก็ เฉือนออกไป เฉือนออกไปแงะมันออก แงะขี้มันออก อืม
นี่ ก็นี่นะก้อนขี้ ขี้มันออก ล้าง อ๋อ ใหม่อีกตัว ดูนะ ลอก ลอกหอยหลอดมันออก ลอกหอยหลอดมันออกมาจากฝา หาขี้มันให้เจอ เพราะเราเจอขี้แล้วก็รวบมันไว้ในมืออย่างงี้ รวบมันไว้ปุ๊บ แล้วเราก็ ปาดมันออกไป ปาดมัน นี่ ขี้มัน ดึงขี้มันออกไป ปาด ปาดแล้วก็เอาขี้มันออก ล้าง นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีนึงอีกรอบหนึ่ง จากที่เราแกะเสร็จแล้วนะเพื่อน เราก็เอามันมาล้างอีกทีหนึ่ง ล้างให้สะอาด จอก จอกเลย อืม เดี๋ยวตั้งไว้สักพักนึงก่อน แล้วเดี๋ยวพอน้ำเนี่ยเห็นไหม พอเราตั้งไว้แล้วเนี่ย น้ำมันจะเริ่มออกมาอีก เราก็ค่อยมารินออก ตอนไปผัดมันจะได้แบบไม่ได้มีน้ำเยอะ พอมันมีน้ำเยอะมันจะจืดตอนผัดอ่ะ นี่หอยหลอดเรา พร้อมรอไปผัด มาเตรียมเครื่องผัดฉ่า อันนี้นะเพื่อนจะเป็นเครื่องผัดฉ่าที่เราได้มาจากตลาด ได้มาจากร้านผัก เนี่ย สิบห้าบาท จริงๆเราใช้แค่ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ผัดฉ่าผัดง่ายๆเลย จากตลาดตามร้านขายผักอ่ะ เราว่ามีขายแบบแทบจะทุกที่เลยนะ นี่เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่าในนี้มันจะมีอะไร พริกไทย พริกไทยสดเม็ด ใบมะกรูด ก็มีพริกจินดา แล้วก็มีพริกส้ม แล้วก็มีกระชาย กระชายให้หอมๆตอนผัดฉ่า แต่ทีเนี้ยส่วนตัวเราอ่ะ เราเป็นคนชอบกินเผ็ด เราก็เลยจะเพิ่มความเผ็ดเข้าไป ก็คือเราจะเอาพริกจินดาเนี่ยเพิ่มเข้าไป ตัวกระเทียมเนี่ยคู่เนี้ย เพราะเราบอกว่ากระเทียมกับพริกจินดาเนี่ย พริกเนี่ยเพิ่มความเผ็ด กระเทียมเนี่ยเพิ่มให้หอมขึ้น นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปตำพริกกระเทียมนี้ก่อน นี่ เสร็จแล้ว เครื่องปรุงผัดฉ่าเรา เราเอาพริกส้มเมื่อกี้ไปหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็หั่นตัวใบมะกรูด กระชาย แล้วก็เมื่อกี้พริกจินดากับกระเทียมเราปั่น นี่ แล้วก็พริกไทยดำ วัตถุดิบพร้อมแล้ว ไป เดี๋ยวไปผัดกัน ขั้นแรกนะเพื่อน เอาน้ำมันใส่ไปก่อน เนี่ย เอาหอยหลอดผัดกับน้ำมันก่อน คล้ายๆเหมือนทอด คือการที่เราต้องเอามาเหมือนทอดกับน้ำมันก่อนเนี่ย มันมีข้อดีนะ ก็คือเนี่ยมันจะทำให้ตัวหอยหลอดอ่ะมันหด แล้วพอหดอ่ะมันก็จะตึง พอมันตึงอ่ะเต่งตึงนะเพื่อน มันก็จะเหนียวนุ่มกินกำลังกรึบๆ อร่อยอร่อยเลย อ่ะ พอละ แล้วเราก็ต้องเอาน้ำส่วนเกินออกก่อนนะเพื่อน อ่ะ นี่เหลือไว้คลุกคลิกนิดหน่อยพอ นี่หอยหลอดที่เราลงไปผัดทอดกับน้ำมันก่อน เห็นปะ มันจะหดหดลงแล้วมันก็จะหนึบหนึบ อ่ะ จากนั้นเราก็เริ่มผัดใหม่ แล้วก็ปรุงรส เปิดไฟเบาๆก่อนนะ แล้วก็เอาเครื่องผัดเราลงไป นี่ แล้วก็ปรุงรส รสดี ซอสภูเขาทอง หนึ่งช้อนเล็ก ซอสหอยนางรมหนึ่ง ซอสหอยนางรมสอง แล้วตามด้วยน้ำปลา ให้หอมๆน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำเชื่อมหนึ่งช้อน น้ำเชื่อมหนึ่งช้อน อ่ะทีนี้ ผัดได้คลุก และตอนเราผัดเนี่ยนะเราเร่งไฟขึ้นมา นิดนึงพอเราเร่งไฟปุ๊บเราก็ผัด อืม ผัดนิดหน่อยไม่ต้องนานมากนะเพื่อน เดี๋ยวพวกตัวสมุนไพรพวกกระชายพวกอะไรที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะเหี่ยวก่อน อ่ะพอละ ดับไฟ ตักใส่จานได้เลย หอยหลอดผัดฉ่า นี่ นี่หอยหลอดผัดฉ่าเรา จานนี้ นี่ทุกคนถึงเวลาที่เราลองชิมตัวหอยหลอดผัดฉ่าของเรา เรากินเผ็ดเนี่ยเราเอากระชายก่อน กระชายหอยหลอดพริกไทย แล้วก็พริกหยวกด้วยหนึ่งเม็ด ลองชิมว่าเป็นยังไง จานนี้ของเรา นี่ ลองดู พอ อือหือ ร้อนแรงมาก อืมหอยหลอดก็หนึบด้วย ครับถือว่าผ่านเลยทุกคน สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทำเมนูอะไรกันต่อเนี่ย ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปรอดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเมนูไหนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย